ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการฝึกทักษะความคล่องตัวนะครับ การเคลื่อนไหวนะครับ หลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะครับ เป็นกิจกรรมสำหรับน้องอนุบาล 3 นะครับ วันนี้ไปติดตามชมเลยครับ
แถวตรง ตามระเบียบพัก แถวตรง ตามระเบียบพัก ไม่มีกระโดดนะคะ แถวตรง อ่ะเดี๋ยววอร์มร่างกายก่อน เดี๋ยววันนี้จะพาวิ่ง แล้วก็มีกิจกรรมเสริมทักษะความคล่องตัวนะครับ ของนักเรียน โดยจะให้วิ่งเก็บของ มีกระโดดวิ่งซิกแซกแล้วก็เก็บของนะครับ พร้อมยัง พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาวอร์มร่างกายก่อนชูมือขึ้นให้สุดเลย แตะเลยเขย่งปลายเท้าขึ้น ค้างไว้ ลง มือลงด้วย เอามือแตะเหมือนเดิม คราวนี้ย่อตัวลง กระโดด เอาใหม่เอากระโดดสูงๆนะ เอาให้สูงๆเลยนะย่อตัวลงหนึ่งสองสาม ทีหนึ่งย่อตัวลงหนึ่งสองสามโอเคเยี่ยมมากสะบัดข้อมือเบาๆสะบัดข้อมือเบาๆสะบัดข้อมือเบาๆ สะบัดข้อมือเบาๆ แถวตรงเอามือเท้าเอวต่อไปยืนด้วยปลายเท้า ยืนด้วยปลายเท้าเขย่งส้นเท้าขึ้น10 ครั้งนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10ต่อไปเอามือแตะเข่าเอามือแตะเข่าเอามือแตะเข่าอ้าวยกเบาๆ10 ครั้งนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไปมือเท้าเอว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 เอามือเท้าเอวเดี๋ยวมาใส่เอวหน่อยเอามือเท้าเอวเอาใส่เอวไปซ้ายขวา10 ครั้งนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบส่ายเอวนะไม่ได้หมุนเอวนะเดี๋ยวเอวหลุดต่อไปมือแตะหัวไหล่มือแตะหัวไหล่ แตะหัวไหล่ยกขึ้นยกลงช้าๆเบาๆ10 ครั้งนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเยี่ยมต่อไปมือเท้าเอว มือเท้าเอวมือเท้าเอวแยกเท้านิดนึงแยกเท้านิดนึงเรามาก้มเงยกันก้มเงยบริหารกล้ามเนื้อส่วนคอพร้อมหรือยังช้าๆก้มนับหนึ่งสองเงยขึ้นสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเยี่ยมตบมือหน่อย ต่อไป อันนี้เขาเรียกว่าวอร์มร่างกายทุกสัดส่วนเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็พร้อมทำกิจกรรมก่อนที่จะพร้อมไหนลองวิ่งอยู่กับที่ก่อนวิ่งอยู่กับที่ก่อนวิ่ง ก่อนที่จะไปวิ่งสนามใหญ่วิ่งอยู่กับที่ก่อน วิ่งยกขายกขา กระโดด กระโดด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 เอาวิ่ง วิ่งทั้งหมดหยุด แถวตรง ตามระเบียบพักดูแถวเองสิใครไม่อยู่ตรงล็อกใครไม่อยู่ตรงล็อกดูระเบียบแถวก่อน แถวตรง แถวตรง ตามระเบียบพัก เมื่อกี้เราวิ่งออกกำลังกายแล้วใช่ไหม ต่อไปจะเป็นเกมและกิจกรรมพื้นฐาน หนึ่ง วิ่ง สอง หลบหลีกสิ่งกีดขวาง สาม ปีนป่าย เราต้องทำเพื่อฝึกความคล่องตัวนะครับ รับทราบ ทั้งหมดนั่ง เดี๋ยวครูจัดสถานที่ก่อนแป๊บนึง นั่ง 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 การทดสอบนะครับ เป็นการทำให้เป็นตัวอย่างนะครับ พร้อม หนึ่ง สอง สาม ไป อันนี้เป็นกิจกรรมเสริมทักษะนะครับ การเคลื่อนไหวให้คล่องตัวนะครับ โอเค ตบมือ สอง สาม ไป ไปเลย กลับไปนั่งที่เดิมเลย อันนี้เป็นการฝึกความคล่องตัวนะครับ เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม ไปเลย เลย อ้าว ใครชน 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 ห้ามชนกล่อง ห้ามชนของคุณครู วิ่งเลย มาเลย มาเลย ตั้งไว้ ตั้งไว้ ตั้งไว้เหมือนเดิม ตั้งไว้เหมือนเดิม โอเค มาเลย ใครเสร็จแล้วกลับไปนั่งที่เลยนะครับ ใครผ่านด่านแล้วกลับไปนั่งที่เลย ผู้หญิงก็จะช้านิดนึงนะครับ เป็นผู้ชาย ผู้ชายความคล่องตัวก็จะเยอะนะครับ เร็วๆ ค่ะ เร็วๆ ค่ะ เหลือสองคนสุดท้ายแล้วค่ะ เร็วๆ เร็วๆ คนสุดท้ายมาแล้ว เร็วๆ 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 เข้าที่ อีกหนึ่งรอบสุดท้ายนะครับ อีกหนึ่งรอบสุดท้าย เรามาดูกันว่าใครจะทำความเร็วได้ ต่อหลังเลย ไม่ต้องเว้นห่าง เว้นหนึ่งก้าวพอ ใครจะเป็นตัวจี๊ดของห้อง ใครจะทำความเร็วได้ดีที่สุด พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วครับ ไปต่อแถวเร็ว เตรียมตัว เตรียมตัว เสร็จแล้วกลับมานั่งที่เดิมนะครับ รับทราบ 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 ใครผ่านด่านเสร็จแล้วกลับมานั่งที่เดิม รับทราบ พร้อม เตรียมตัว นับ หนึ่ง สอง สาม ไป ลุย ชะลอหน่อยชะลอหน่อยรอเพื่อนหน่อยรอเพื่อนหน่อยรอเพื่อนหน่อย ช้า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 พี่ช้าช้า อันนี้เป็นกิจกรรมฝึกความคล่องตัวนะครับการเคลื่อนไหวแบบให้นักเรียนเสริมทักษะนะครับการเคลื่อนไหวแบบคล่องตัวนะครับด่วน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 เร็ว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  อันนี้ซุปเปอร์จิ๋วนะครับซุปเปอร์จิ๋วก็จะช้าหน่อยนะครับซุปเปอร์จิ๋วก็จะช้าหน่อยนะครับ เร็ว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  มาผู้หญิงเดินตามมา ไป จ้ะ ต่อแถวเลยจ้ะต่อแถวเลยต่อแถวเลยทีเดียวเลยนะทีเดียวเลยนะทีเดียวเลยนะครั้งนี้นะ พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมแล้วค่ะเตรียมตัวหนึ่งสองสาม go อันนี้เป็นการฝึกความคล่องตัวนะครับเสริมทักษะนะครับการหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับ เหลือตัวน้อยเหลือตัวน้อยแล้วตัวน้อยตัวนี้อีกแล้วไปเลยเลย ฟัง ทดสอบรอบสุดท้ายนะครับพร้อมนะครับพร้อมนะเตรียมตัวพี่มิกไปเลย
เร็วๆอย่าช้าข้างหลังรอ เร็วๆเร็วๆ
เดี๋ยววิ่งแซงหน้าคนแล้วเนี่ย
ที่ครูสอนไปนะครับมีการล้างมือ5ขั้นตอนนะครับ ไม่ได้เดินไปห้องน้ำเลยทีนี้เข้าห้องน้ำเลยนะครับเข้าห้องน้ำล้างมือทำภารกิจส่วนตัวให้เรียบร้อยแล้วก็ออกมาข้างนอกนั่งเป็นแถวเหมือนเดิม อ้าวมีแซงเพื่อนเหลือโดนตัดคะแนนแน่เลยคันนี้เข้าห้องน้ำเลยล้างมือให้สะอาดทำภารกิจส่วนตัวให้เรียบร้อยแล้วออกมานั่งที่เดิมอย่าเพิ่งดื่มน้ำนะต้องนั่งพักก่อน เดี๋ยวค่อยดื่มน้ำตามมา เชิญค่ะ
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมบางส่วนนะครับที่จัดให้สำหรับน้องระดับชั้นอนุบาล 3 นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะเน้นการเคลื่อนไหวนะครับ การหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับ แล้วก็เพิ่มความคล่องตัวให้กับนักเรียนนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามชมคลิปดีๆแบบนี้ สวัสดีครับ